โอริโอ นม ไข่ วัตถุดิบแค่สามอย่าง ก็ทำขนมเค้กน่ารักน่ารักอร่อยอร่อยอย่างนี้ทานได้แล้วนะครับทำ ฮัลโหลสวัสดี กลับมาเจอคลิปบังหยกแล้วนะครับ คลิปนี้มาทำขนมกันอีกแล้ว ทำขนมที่ง่ายๆ เพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์หลายคนแล้วว่า หลังๆเริ่มทำอะไรที่มันยากทั้งต้องร่อนแป้งต้องมีเครื่องตี หรือ พูดไงดีอะ มีวัตถุดิบหลายๆอย่าง รอบนี้เอาง่ายๆเหมือนเดิมเลยเผื่อน้องๆหนูๆที่อยู่บ้านหรือแบบเสาร์อาทิตย์คุณพ่อคุณแม่ชวนคุณลูกทำก็ทำตามกันง่ายๆนะครับวัตถุดิบเพียงแค่สามอย่างรอบนี้สามอย่างจริงไม่โกหก เจ้าเดิมครับที่เราใช้บ่อยที่สุดคือบิสกิตคือโอริโอ คุกกี้โอริโอ แล้วก็ นมไมโลครับหยกว่าเด็กๆน่าจะชอบกิน แต่ตอนนี้หยกเลือกสูตรไม่มีน้ำตาลนะมันคือหวานน้อยแล้วก็นี่อันนี้ต้องขอปรับกล้องนิดนึงเพราะทำไข่แตกไงเลยต้องตอกใส่ถ้วย นี่ครับไข่ไก่หนึ่งฟอง โอเคเพราะตอนอยู่ในตู้เย็นเมื่อกี้ทำแตกโอ้ยเลอะ เลอะทำแตกก็เลยต้องตอกไว้เลยครับ ก่อนจะไปดูวิธีการทำการกด subscribe ให้ก่อนนะครับตอนนี้ยอด sub มันคืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย กว่าเนี่ยมาหลายเดือนมากแล้วอ่ะไม่หมื่นห้าสักทีช่องอื่นเขาโตเป็นแสนแล้วไงช่วยกด subscribe ด้วยนะครับให้มันถึงหมื่นห้าก็ได้แต่ใจอยากได้สักแสน sub โอเคมาเริ่มทำกันเลยเดี๋ยวขอปรับกล้องมาดูตอนทำง่ายๆเลยนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวเนื้อเค้กก่อนหรือตัวโอริโอนั่นเอง เทคนิคง่ายๆนะครับถ้าให้ทำน้องๆหนูทำกันง่ายๆก็คือ เอาโอริโอเนี้ยไปแช่ตู้เย็นก่อนนะต้องแช่ตู้เย็นนะ เราจะได้ไม่ต้อง เอ่อเอามาใส่ถุงซิปมามาทุบอะไรให้ยากวุ่นวายมาเปลืองวัตถุดิบหรือมามาใส่โคกตามไม่ต้องมาใส่โคกตามไม่ต้องใส่เครื่องปั่นนะครับนี่เลยทำอย่างนี้เลย แต่ต้องแช่ตู้เย็นก่อนนะครีมมันจะครีมข้างในมันจะได้แข็งและทุบง่าย ทุบไปทั้งห่ออย่างนี้เลยครับ ทีละด้าน ไล่จากหัวไปท้ายเนี่ยกลับไปกลับมาสักสองครั้ง กลับอีกด้านหนึ่งครับ แต่อย่าลืมนะทำวิธีนี้ต้องเอาโรไปแช่ตู้เย็นก่อนเห็นไหมครับจากเป็นชิ้นนะเนี่ยเป็นผงหมดละ ถ้วยที่เราใส่ไข่ไว้เมื่อกี้ ที่เราทำไข่แตกนั่นแหละ ตัดโอริโอครับ ไข่หนึ่งฟองโอริโอหกชิ้น เทเข้าไปเลย ทำครัวนะเผื่อน้องๆหนูๆทำ ทำเสร็จเล่นสนุกเสร็จทานเสร็จอย่าลืมเก็บล้างด้วยนะอย่าทิ้งให้คุณพ่อคุณแม่ทำนะครับ อ่ะนี่ไงเห็นปะตัวเนื้อครีมอ่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ขั้นตอนต่อไปเราคนเลยครับ ตีไข่อ่ะ เงี้ย ใช้ส้อม เพื่อตีไข่กับโอริโอให้เข้ากัน มันก็จะ เหนียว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  แบบนี้ครับ นะ ขั้นตอนต่อไปนะหยกเชื่อว่าพี่หยกเชื่อว่าทุกบ้านมีนี่แน่นอน หม้อทอดไร้น้ำมัน เรามีใช้หม้อทอดน้ำมันนะถ้าบ้านไหนไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมันใช้ไมโครเวฟก็ได้ใช้ไฟแรงสุดประมาณ สามนาทีแต่นี้หยกใช้หม้อทอดไร้น้ำมันก่อนกันเดี๋ยวขอ warm เตาไว้นิดนึง ให้มันร้อน สักสามสี่นาที เนี่ยครับอันนี้แค่โอริโอกับไข่นะใช้ส้อมอันเดียวเองไม่ต้องใช้ ตะกร้อมือใช้อะไรทั้งสิ้น ขั้นตอนนี้สำคัญระดับหนึ่งคือพยายามตีไข่ให้มันแตกและให้มันเข้ากับตัวเนื้อโอริโอแล้วก็ครีม ที่เป็นชิ้นๆเมื่อกี้ให้มันแตกตัว มันจะเหนียวๆเห็นไหมครับ ขั้นต่อไปเติมนม เดี๋ยวลืมเขย่านะใช้นมกล่องนมอะไรอย่างเงี้ย หืม ใช้ช้อนนี้ตวง ช้อนกินข้าวตวงใช้นมประมาณสองช้อน ใส่ไปนิดนึงกัน สามช้อน ถ้านมคุณจะใช้เหลือยังไงอ่ะเราเก็บแช่ตู้เย็นได้นะแต่แนะนำ ให้นี่ไปเลย ดื่มให้หมดไปเลย แล้วก็คนต่อ ให้เข้ากันเห็นไหมครับ จากเนื้อที่เมื่อกี้ข้นๆเลยอ่ะมันก็จะเหลวลงมานิดนึง สำหรับบ้านไหนที่ไม่มีหม้อไร้น้ำมันหรือจะใช้ตัวไมโครเวฟอะครับ ใช้ถ้วยนี้ได้เลยนะถ้วยที่เราผสมที่เป็นถ้วยแก้วเซรามิกอะไรอย่างเงี้ย ที่ไมโครเวฟความไมโครเวฟได้อะยัดใส่ไมโครเวฟได้เลยประมาณ สามสี่ นาทีใช้ไฟแรง ก็สุกกินได้เลยครับอันนี้ขอคนอีกแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับพอคนปุ๊บมันก็เนื้อก็จะไม่ค่อยละเอียดนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องปั่นอะไรเห็นปะมันก็ยังเห็นโอริโอกับตัวเนื้อครีมที่ยังเป็นก้อนๆอยู่บ้างแต่มันเพิ่ม texture ตอนทานอยู่อร่อยดี แต่รอบนี้ เดี๋ยวจะใช้ถ้วยนี้เราซื้อมาแล้วมันมีเหลืออยู่ หรือใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เพราะว่า มันง่าย มาแล้ว รู้ไหมลืมอะไร ลืมมือถือเครื่องนึง จะถ่ายลง story ด้วย เพราะทำแล้ว ทำแล้วขอแอบแอบอวดลง story ใน Instagram สักหน่อย เดี๋ยวเราขึ้น Instagram ให้นะครับ ใครไม่ติดตาม Instagram Instagram อยู่ไปกดติดตามได้นะ โอเค แอบตั้งกล้องข้างล่างนี้แล้วกันนะ ทำแล้วก็ต้องนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวเราเทใส่ถ้วยเลย รู้แล้วว่า มันน่าจะทำได้ประมาณสองถ้วยนะครับ มาเตาติ้งพอดี เทเลยง่ายกว่า ครึ่งถ้วยประมาณนี้ นี่เทอีกถ้วยหนึ่ง แต่ด้วยสูตรนี้เราไม่ได้ใส่แป้งตัวอื่นเพิ่มไปนะครับ มันน่าจะยุบตัวนิดนึงนะขออนุญาตแบ่ง ให้มันเท่ากัน หนึ่งช้อน เค้กมันจะไม่ได้ฟูขึ้นมาจนสวยงามนะ โอเค นี่ครับ เราก็ได้อย่างนี้ประมาณสองถ้วย ใส่ประมาณครึ่งนึงเนาะ เอาใส่เตาเลยครับ ร้อนมาก นี่เลย มันจะใส่ได้สองถ้วยพอดี ใช้ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะ ประมาณ ห้า นาที เดี๋ยวไปดูกันตอนเสร็จแล้ว ตอนนี้ครบเวลา ห้า นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกัน นี่เลย เออ เห็นไหม เดี๋ยวหยิบออกจากเตาให้ดูชัดๆดีกว่า เค้กจะฟูขึ้นมานิดนึง แต่เราไม่ได้ใส่ผงฟูใส่เลยเนาะ มันก็จะไม่ได้สวยมาก ใส่จานดีกว่า ร้อย นี่ครับ เป็นอย่างนี้ ถ้วยมันร้อน เห็นปะ ข้างหน้าก็จะมนๆขึ้นมานิดนึง ดังนั้นถ้าเมื่อกี้หยงไม่แบ่งใส่สองถ้วย ใส่ไปถ้วยเดียวเลยอ่ะ มันก็จะโค้งขึ้นมาสวยๆน่าทาน เนื้อเค้กก็จะนุ่มๆฟูๆนะครับ จะหวานนิดๆด้วยตัวเนื้อครีมของ โอริโอ เพราะหยงไม่ได้เติม น้ำผึ้งหรือน้ำตาลหรือ ตัวไซรัปอะไรเข้าไปเพิ่มเลยแค่นี้ก็ทานได้เลยครับทานตอนร้อนๆก็ได้นะตักทานได้เลยมันจะนุ่มๆแต่ถ้าคนชอบทานตอนเย็นแล้วไปทานกับกาแฟก็อร่อยดีเหมือนกันแต่นี่เดี๋ยวหยกว่าพอดีมีถ้วยอย่างนี้แล้วซื้อแบบเซตที่มีฝามาปิดอย่างนี้ให้ดูน่ารักน่ารักอ่ะ แค่นี้ ก็ไปฝากเพื่อนๆฝากคนรักได้แล้วนะครับ ลองทำดูง่ายๆด้วย โอริโอ นมไข่วัตถุดิบแค่สามอย่าง ก็ทำขนมเค้กน่ารักน่ารักอร่อยอร่อยอย่างนี้ทานได้แล้วนะครับทำแล้วอร่อยไม่อร่อยรสชาติเป็นยังไงชอบไม่ชอบ คอมเมนต์มาดูกันคอมเมนต์ มาคอมเมนต์ให้อ่านกันนะครับแล้วเดี๋ยวใครมีเทคนิคยังไงก็มาแชร์กันแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับในช่องมีคลิปอื่นๆด้วยนะลองไปไล่ๆดูกันทั้งชิมขนมไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคลิปสาระก็มีบ้างแหละโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย